Apo pano, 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 é na เดีเรียบมาสเตอร์เี่ยรียบร้ขอบคุณค่ะอ่าจ่ารออเจเรซีชอบไหมอ้าวไปละออกแล้วเรือออกแล้วพ่อหาว บเกีอนี่ไงทางนี้ก็มีมีขนมด้วยเห็นไหมนี่ดูสิเดินไปดูสิลูกซุ้มตําก็มีมีกิมจิหรือเปล่าน่ะใช่ไหมนั่งไงหนูมีแฮมมีอะไรด้วยลูกกินได้สลัดก็มีลูกโอ้ตรงนี้มีกุ้งเผาหนาะ เนี่ยเดี๋ยวบอกพ่อมาดูโอเคไหมอเ,เอาอะไรหยิบให้แมด่ด้วยทอดมันโอ้อะไรอ่ะอะไรอ่ะเอาให้แม่หน่อยอชิคเกน้นชิคเกน้นเอาให้แม่หน่อย มีข้าวผัดด้วยเนาะข้าวผัดอะไรอะ่ะเออข้าวผัดปูะข้าวผัดปู give you a song from Lenty Located to our Thai friends Come yeah. <laughs> on, guys. Everybody, mind your head. We're going to take you the breeze. Come on, now. Nah. There's no one. But